แย่ผมเอาจริง
เวลาหลังเริ่มขึ้นแล้วครับอีกยี่สิบนาทีครับ เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนำก่อนด้วยทางด้านโนลิมิต เอาแล้วโดนตัดได้ลูกนี้ได้ยิงแปะซ้ายโอ้โหยังหลุดกรอบครับ แจ็คเนี่ยพลาดแล้วด้วยนะตอน ข้างหลังนี่ไปเล่นกัน เกือบจะโดน ยิงขึ้นนำแล้วครับ เปิดยาวมาข้างหน้าอย่างเตะที่แชมป์กระโดดคืนไปเลยครับ โคน กระโดดลงมาได้ครับโลแต่จังหวะสองเล่นไม่ได้ครับ โอ้โหครึ่งเวลาหลังนี่เปลี่ยนมาหลายตำแหน่งเลยทางด้านโนลิมิต แฝงลูกนี้โอ้โหแล้วเสียบเข้าสามเหลี่ยมเลยครับ โอ้โหลูกนี้นี่ต้องบอกว่าสวยแบบหยดย้อยจริงๆครับถ้าผู้รักษาประตูนี้ได้แต่ยืนมองจริงครับลูกแบบนี้ปั่นเข้าสามเหลี่ยมบน เป็นประตูขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งนะครับของทางด้านผู้การนะเป็นการนำครั้งแรกของเกมนี้เลยครับ พลิกสถานการณ์จากโดนนำเนี่ยกลับมาเป็นฝ่ายนำแล้วครับ ว่าตอนนี้ข้างหลังนี่ เหมือนช็อตช็อตเลยครับลงมาแล้วยังเหมือนตั้งเกมกันไม่ได้เท่าไหร่ทางด้านโนลิมิตกลับมาที่ด้านโลครับ เชฟมาทางด้านขวาลูกนี้ยังโมสกัดได้เอาแล้วตองลุยกลับขึ้นมาเลยครับสวนขึ้นมา สองคนจับ ยิงเข้าซ้ายทีโอ้โหนี่ยิงเต็มข้อดีจริงๆครับต้องปัดครับ เราก็เตะเคลียร์ทิ้งมาถึงหน้าประตูอีกฝั่งหนึ่งแล้วโอ้โห นี่จังหวะเคลียร์นี่ เคลียร์หนักจริงๆครับ เคลียร์อย่างกับยิงนะ ต้องกระตุ้นนะตอนนี้
เฮ้ยเข้าคนเลย
แล้วดูไม่มีใครเข้าจริงครับแล้วก็ยิงเลยครับ โอ้โหตรงกลางของโนลิมิตตอนนี้ไม่มีใครเข้าแล้วโลจับแรกดีครับแล้วโอ้โหจังหวะนี้เนี่ยได้เป็นลูกแฮนด์บอลครับแล้วฟรีคิกเนี่ยได้ลุ้นเลยนะนั่นโนลิมิต ใครจะเป็นคนยิงครับตอนนี้ ฟรีคิกในระยะยังค่อนข้างไกลอยู่ครับแต่ว่า ถือว่าเนี่ยกลางประตูเลยเนี่ยได้ลุ้นเลยครับ ไกลก็จริงครับแต่ถ้ายิงหนักๆเนี่ยได้ลุ้นนะครับขยับเข้าไปเนี่ยให้ตรงยิงตรงนี้ติดกำแพงครับ แล้วบอลยังกระเด้งเข้าทางหน้าแชมป์เบิ้ลขึ้นมาข้างหน้า ปิงให้มาลูกนี้เอายังได้เกียร์เบิ้ลขึ้นมาหน้าโอ้โหแล้ว เบิ้ลขึ้นไปได้จริงครับแต่เพื่อนเล่นไม่ได้ครับ กำลังให้ทางด้านอาหารเนี่ยลูกนี้ก็ ลึก เขี่ยสั้นๆแล้วยังติดทางด้านอาด้วย โอ้โหเล่นกันสั้นๆเนี่ยอันตรายแล้วครับพอข้างหน้าเนี่ยบีบขึ้นมากดดันแล้วทางด้านโนลิมิต ตามหลังแล้วเนี่ยตอนนี้ต้องดันขึ้นมาช่วยหมดเลยครับ
แม่แถวบ้านพี่ไม่ไหม้เงี้ยสักพักไฟไหม้ขึ้นเลยนะเว้ยโอ้โห
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
ใช่ไหม
เมื่อวานที่เราได้กิน
เนี่ยกลิ่นแบบนี้เลยนะ แถวเนี้ย เข้า เปล่าวะ ไม่อะกลิ่นไหม้มา ใช่ป่ะกลิ่นอะไรไหม้วะ โอ้ไม่กลัวอะไรไหม้แถวบ้านอย่างนี้เลยนั่งนั่งนั่งพักพักนึงขึ้นมาเป็นเพลิงเลยอ่ะ เออถ้าถ้ากระต่ายแม่งไม่ตายอ่ะไม่รู้ด้วยไฟไหม้กระต่ายแม่งตายแม่งร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหมูร้อง กลิ่นแม่งไม่ไม่ไหม้ว่ะ
อ๋อเปลี่ยนตัวครับทางด้านโนลิมิต เอาด้านสวนลงมาแทนทางด้านพลครับ ตามหลังอยู่แค่ลูกเดียวต้องเล่งกันแล้วทางด้านโนลิมิตจะกระดกกลับหลังลูกนี้ยังรู้ทันครับ
เป็นไงเป็นไงว่าไงครับต๋อง เออว่าไงว่าไงอ้วน
โอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับอ่า
อะไรนะ
ภูมิเล่นสั้นครับแจ็ค
ทำไมวะ
เอาแล้วปั๊มกันจังหวะสองเอาเอาไปฟาวอีกครับมา ลูกนี้ต้องบอกว่า
อ๋อเหรอแล้วตลาดน้อยโผล่มาเหรอ
โดนก๊อปปี้ครับเอาแล้วตัดเล่นเร็วไม่ตรงจุดซะอีกครับ
ถ้าไม่มีก็ข้ามไปถ้าไม่มีข้ามไปเดี๋ยวกูโทรหาอ้วน
ทิ้งยาวขึ้นมาแล้วก็แม่ลูกนี้มันก็ลึกเกินไปครับผู้การ เต้จะเล่นเร็วไม่ได้ครับ ปุ่มเอ้าจะทุ่มไม่ไข่ครับแม่มันนี่ดีดไม่ค่อยดีครับไปปล่อยออกข้างไปเลยครับ เอาไปลูกทุ่มครับ เอาแล้วมาไปเข้าข้างหลังครับโอ้โห อ่าถ้าชอบเข้าข้างหลังนี่แนะนำไปสีลมครับ <laughs> อ่า
ทำงานอยู่ ทำงานอยู่ ทำงานอยู่ในบาร์
ฮะเต้นรูดเสาอาโกโก้อยู่ทุยไอ้ส้นตีน เอาแล้วเล่นสั้นครับแล้วพี่อาปั่นคู่หูไม่ผ่านแบงค์ครับผมทิ้งมาได้จังหวะสองเอาไปหนุนลูกนี้ฟาวครับ แม่จังหวะปั่นเข้าไปไม่ไม่ผ่านแบงค์ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟของผู้การครับ มาแล้วพี่ตูนครับโอ้โหนี่ดึงมาจากบอดี้สแลมครับ พี่ตูนลงมาจะช่วยเกมของโนลิมิตได้ดีขนาดไหนครับโอ้ดูครับ เดี๋ยวรู้เลยครับ <laughs> แต่ โนลิมิตนี่จะไปแตะขอบฟ้าได้หรือเปล่าครับ มาแล้วเปลี่ยนพี่ตูนลงมาตอนนี้ดูครับ แล้วตั้งเตะเข้าไปครับตรง ชิปเข้าไปแล้วจะให้พี่อาไม่ถึงอีกครับให้บอลน้ำหนักมันไม่ดีครับลูกนี้ ยังเป็นบอลทุ่มของโนลิมิตครับชวนยัดเข้าในมาจะให้ปิงไม่ผ่านแบงค์ครับสกัดทิ้งเข้าไปจังหวะสองไม่โดนโนลิมิตออกซะอีกครับ โอ้ทุ่มเร็วทันทีครับโอ๊ต เก็บได้แล้วตูครับพลิกมาได้ด้วยครับเจอลุมสองโอ๊ตจะผิวหลบไม่ผ่านพี่ตูนดักสวยแล้วปั๊มที่บอลโอ้โห ดูครับ เอาแล้วไปเตะข้อเท้าแจ็คโอ้โหดูครับแม่บอลไม่เล่นครับไปเล่นคนซะอีกครับโอ้โหดูครับแม่แจ็คเล่นเร็วทันทีครับโอ๊ตพลิกมาได้แล้วโอ้โหโอ๊ต แล้วลูกนี้ฟาวแน่นอนครับโอ้โหตีลังกาไปแปดตลบครับโอ๊ต โอ้เจอกับโลนี่ดูครับแม่โอ๊ตโมโหเลยครับ แม่จังหวะโอ้โดนใบเหลืองด้วยครับโลครับ
ให้ให้ให้ชวน ให้เบอร์สิบหกให้ชวน
โอ้ให้ชวนครับ โอ้ จังหวะทั้งชวนทั้งโลว่าสักครู่นี้เข้าไปอีลุงตุงนางเนี่ยผมก็ดูไม่ทันครับมาผู้ตัดสินแจกไปที่ทางด้านชวนครับ โอ้โหแล้วฟรีคิกระยะอันตรายอีกแล้วครับก่อนหน้านี้นี่ยิงเสียสามเหลี่ยมมาแล้วรอบหนึ่งครับครึ่งเวลาแรก อ่าครับอยู่ที่บอลคราวนี้เป็นทางด้านโอ๊คครับศูนย์หน้าตัวเป้าของทางด้านผู้การครับโอ๊คยิงยัดโอ้โห แต่แกยิงไปไหนครับแม่จังหวะนี้
ในสนามมีสิบหกสองคนใส่เบอร์สองเลยนะ สีเหลืองอ่ะ
เมื่อกี้ให้เบอร์สิบหกใช่ไหม
ฮะ
เมื่อกี้ให้เบอร์สิบหกใช่ป่ะ
ใช่แต่มันมีสองคนไง
โอ้โหแล้วดูไปเก็บบอลได้ด้วยโอ๊ตตรงกลางกลับไม่ได้ครับโอ้โหนี่จังหวะนี้ ถือว่าเข้าใจผ่านครับเอ้า แล้วดูจะเปลี่ยนใครครับ สองคนถอดพี่อาออกคนหนึ่งแล้ว
ดูดิเฮ้ยดูเนี่ยตัวเนี้ยดูดิ อย่าใส่อย่างเดียวดูด้วย
เอาไปเตะกันเองอีกโอ้โหดูครับแล้วดูครับสามต่อสองให้มาทางขวาแพ็ค ยิงโง่เรียบร้อยเลยครับแม่จังหวะนี้ดูครับ โอ้ยเสียท่าครับแม่จังหวะสุดท้ายเตะกันเองครับบูโนลิมิตดูครับ โอ้โหดูผู้การเรียกว่าจังหวะนี้เด็ดขาดจริงๆครับหลุดมาสามคนครับโอ้ใส่สกอร์รอเลยครับ จะเอาแจ็คออกแล้วส่งทนายเอลงมาครับ โอ้โหตอนนี้นำเป็นสามหนึ่งนี่โอ้สกอร์ต้องบอกว่า ได้เปรียบเยอะเลยครับตอนนี้ผู้การครับ ให้มาแล้วโอ้โหดูครับแม่โดนเสาครับ
เสาเดียวผมเมื่อวานเลย ไอ้เสาเนี่ย
โอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับจังหวะจังหวะตามน้ำนี่สวยเหลือเกินครับ ผู้รักษาประตูนี่หมดสิทธิ์เซฟไปแล้วครับผู้การครับ ชวนยัดเข้ามาพี่บ๊อบกระโดดลูกนี้แหมดูว่าจะหม่งทิ้งได้แล้วโอ้ยมีชนกันครับดูครับล้มลงไปผู้ตัดสินต้องมาดูน้ำให้เพื่อนได้ครับข้างสนาม จังหวะหม่งแล้วแม่ ดูครับ ไปเล่นหัวล้านชนกันถ้าอย่างนั้นครับโอ้โหลูกนี้ล่วงไปเลยครับทางด้านเอครับ เอาน้ำให้เพื่อนนิดนึงครับจังหวะก็ไม่ได้ตั้งใจทั้งคู่ครับ พยายามจะโขกที่หัวครับอ๋อไม่ใช่โขกที่บอลครับ โขกที่บอลแล้วแม่ไปโดนหัว ก็ลุกขึ้นมาเล่นต่อไว้ครับทางด้าน เอฟ โอ้เปิดไม่ดีครับตรงนี้ เอาครับเล่นสั้นครับโนลิมิต ตรง มองข้างหน้าอยู่แล้วชีฟลูกนี้ไม่ผ่านครับมงเช็ดได้เอาเอเตะว่าวครับจังหวะสอง ยังเป็นผู้การแหวกมาได้ครับทางขวา อ่างเปิดมาโอ้จังหวะนี้เอาสกัดทิ้งตูมเดียวเลยครับ ออกไปเลยครับ โอ้เราเล่นยากครับจังหวะนี้อาทวนสามต่อสองให้ทางขวาครับ โยกเข้าในมาแล้วไหลไม่ผ่านแบงค์ครับเอ้าแล้วจังหวะนี้โอ้ฟาวครับโอ้โห เราเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ อ่าดูครับโอ้ อ่าแท็กนี่พวกเดียวกันครับโอ้เดินไปบอกว่าเจ็บหรือเปล่าเจ็บเดี๋ยวเปลี่ยนเลยครับโอ้รีบลุกขึ้นมาเลยตอนนั้นพี่เอครับ อ่านี่ โอ้ เอาแล้วทิ้งมันเก็บได้ด้วยครับริมเส้นดูครับสองคนเท่านั้นครับผู้การโนลิมิตนี่เป็นแผงเลยครับ
ต่อแล้วมันไม่รับอ่ะ
เบิ้ลยาวมาก็โอ้โหลูกนี้ไม่ถึงครับ
ไงวะมันบอกว่ามันอยู่แถวนั้นแล้ว
ลูกไกลมาไม่ผ่านแบงค์อีกครับเตะทิ้งไม่ดีแล้วลูกนี้โอ้โหเข้าทางด้วยครับ
มันไม่รับแต่ไอ้
ยิงไกลแล้วโอ้โหข่าวนี้รับเข้าซองครับเต้
มันไม่มา
เล่นเร็วทันทีครับตี
แล้ว มันอยู่แถวนั้น
โอ้โหจังหวะจะทิ้งยาวไม่แม่นครับดูครับเพื่อนบอกให้ต่อสั้นๆครับ
โอเคโอเคโอเคเอาไงดีวะ เดี๋ยวรอ
โอ้แล้ว จังหวะนี้ไปฉลับทางด้าน
เออ
เป็น
อืมอืม
ทางด้านโนลิมิตก็ออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของผู้การครับทางซ้ายครับ
ไม่ต้องปิดไฟก่อนก็ได้ดูว่าทางโทร ติดต่อไม่ได้เลย อันนี้อีกห้านาทีถ้ากูไม่โทรไปปิดไฟไปก่อน
ทุ่มยานขึ้นมาโอ๊ต โอ้โห
โอเคนะ
แล้วจังหวะโดนเปิดปุ่มเข้าไปโอ้โหตรง อ่าสายหัวเลยครับเจ็บที่ข้อเท้าอยู่แล้วด้วยครับ โอ้โหดูครับไม่รู้ว่าโดนแผลเก่าหรือเปล่าครับ
เอาไอ้ขวัญเยี่ยมเลยปะ
โอ้โหดูครับขอน้ำครับ ตัวมาต้องมีม้าเร็ววิ่งไปเอาน้ำไปให้ครับตอนนี้ต้องรีบแล้วครับมาเวลาไม่คอยท่าครับ ถ้าเล่นต่อไม่ไหวก็อาจจะต้องมีการพิจารณาเปลี่ยนตัวครับโอ้โห ได้น้ำไป ดูครับยังขยโยกขยเยกอยู่ เอาก็น่าจะเล่นต่อไหวครับแต่คนเตะตอนนี้เป็นพี่ตูนครับมาทิ้งขึ้นมาข้างหน้าก็ไม่ผ่านครับผู้การ จังหวะสองแหมเสือโอ้จังหวะเก็บบอลลงไม่ค่อยดีครับ
ฮัลโหลครับ
เอาแล้วลูกนี้เข้าหรือเปล่าโอ้โห ตรงโอ้โหแม่จังหวะนี้นี่หล่อขึ้นมาทันทีเลยครับ โอ้ดูครับ แม่จังหวะนี้โอ้โหดูว่าไปสกัดจากเส้นครับมา
ผมว่า
เปิดย้อนกลับมาหนึ่งสองครับ ดูแล้วเพชรโอ้โหจังหวะจะแบกเจอกับตีครับตู้แม่ไปแย่งกันมาได้ แม่จังหวะสุดท้ายก็ยังไม่ผ่านตีครับยังแย่ทิ้งออกไปได้ ยังเป็นบอลทุ่มแล้วเล่นสั้นครับ
ไม่รู้ โอ้โหพี่ ปีนึงเที่ยวครั้งนึงเลย
ตูมย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับแบงค์เอาจับบอลไม่ดีจังหวะนี้บล็อกโอ้โหยิงจากอ้าวแล้วเรียกฟ้องเอาแฮนด์บอลครับ
เห็นน่าจะน่าน่าจะเป็นแบบแบดบอยอะไรจริงๆ
จริงๆอ่ะผมเชื่อเป็นแนวนั้นมากกว่า
อ๋อครับฟรีคิกครับ
จริงเป็นเพย์บอย
โอ้โหระยะอันตรายเลยครับ จะมีการเปลี่ยนตัวครับข้างสนามครับ เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยครับ บ๊อบยิงแล้วโอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่ดูว่าแม่ยิงลูกนี้ โอ้ผู้รักษาประตูนี่มองแล้วมองอีกว่ามันเข้าไปได้ยังไงครับโอ้โห จังหวะนี้ก็ยิงเด็ดดวงจริงๆครับ โอ้นี่ตอนนี้ต้องบอกว่าเนี่ยผู้รักษาประตูนี่ไม่ต้องไปเป็นแล้วมาเล่นศูนย์หน้าเนี่ยน่าจะเข้าท่าครับ
อินไหมอินวิทเท่าไหร่ เท่าไหร่ยี่ห้า ปาเติมให้หน่อยดิ จัดการอ่ะ หน้ากลางหน้ากลางหน้า
โอ้โหแล้วผู้การมาได้ประตู ดูครับวันนั้นก็ดีใจในตดยังไม่หายเหม็นเลยครับมาหน้าโนลิมิตครับ โอ้ มาเสียประตูซะอีกครับโอ้ดูครับ เพิ่งจะได้ประตูไปหยกๆครับเมื่อสักครู่โดนทิ้งห่างไปอีกแล้วครับ
แม่งมาคนเดียวแม่งล่อไปสองอย่างแล้ว
ใคร
ตกตกลงจะเรียกมันพี่หรือ
พี่บอล เอ้ย
ไอ้เหี้ยพี่ก่อน
เรียกขนาดนั้นไม่ต้องเรียกพี่แล้วล่ะ
สลิมมันเปิดท่อเท่าไหร่นะ
อะไรนะ
สลิม
พันแปด
แล้วแต่จะเปิดเหล้าเท่าไหร่ก็ได้
โปโป
โออะไร
โปเปิดเหล้าแถม
โอก็แถมไม่ ไม่เข็มละห้า
โอ้ยแม่ง
เฮ้ยไปไปทองหล่อเลย ทองหล่อแม่งมิดก็ราคาเดียวกันเปิดเหล้าถูกกว่าพันห้าเอง
ไปทองหล่อจะมีสารหล่อด้วยนะไปแล้วหล่อเลย
แต่พี่บอลแม่งลีลามันก็ชวนไปชวนไปเล้าเป็นลำพี่อะไรเล้า
ไปจกไง
บอกว่า
โอ้
ผมไปเป็นเพื่อนนะแต่ผมนั่งกินเบียร์ข้างล่าง
ตังตังเนี่ยเสียเยอะ
ไปจกไงจกเสร็จแล้วก็ป้ายหน้าเพื่อน
มันบอกว่าบอกว่ามึงจะไปทำไมไม่นั่งเฉย
โอ้โหแล้วดูแล้วจังหวะนี้ ยิงเอ้าไปตัวผู้เดียวกันจังหวะนี้ แหมแชมป์ต้องเตะทิ้งครับ
ไปงั้นไปลงอ่างไปเลยนะใช่ป่ะ
นาทีสุดท้ายแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังแล้วทดเวลาบาดเจ็บเอาไปแค่หนึ่งนาทีครับ
โอ้ตัน
โอ้
อ่าคู่ต่อไปเนี่ยยังไงรบกวนเตรียมตัวได้เลยครับเกมระหว่างคณะ Invisible กับรัชนาฟอร์เลสครับ
สองว่าตันนี่เล่นก็เล่นเล่นของไอ้นี่นะ หนึ่งตำบลหนึ่งหนึ่งจังหวัดเลยนะ โอ้ยแหละหลบได้
ชวนให้ชันแลบเอายังเป็นใจครับเสือ โยกมาแล้วไหลหรือเปล่าไม่จะไม่จะกินก็ไม่เอาแล้วดูบอลไปพันแข้งพันขาตัวเอง ดูครับ ให้มาแต่ว่าโอ้โหดูครับโอ๊ตหลบมาได้แล้วเพื่อนหลุดแต่ว่าเอ้าบอลไปสะดุดขาตัวเองอีกแล้ว เอาแล้วมาจากข้างหลังลูกนี้ไม่ฟาวด้วยครับโอ้โหพี่ตูนเจ็บเลยครับโอ้โห
ผมจังหวะแรกน่ายิง
ดูว่าจังหวะโอ๊ตเข้ามาแล้วเหมือนมือไปผลักนิดนึงครับโอ้เจ็บเลยครับ ไหวหรือเปล่าครับตั้งสนามเอาน้ำให้เพื่อนได้ครับ โอ้โหนี่ อ้าวดูครับ <laughs> ผู้การยังจะเอาน้ำไปให้นี่แกไปกินเองแล้วอย่างนั้นครับ ใจคอแกเหลือกินจริงครับโอ้โห เขาบอกเอาน้ำให้คนเจ็บนี่แกแม่ ไปกินเองเฉยเลย
ไม่ไหวแล้ว อะไร ยางไอ้นี่แหละ
จับตัว
ตู้ล็อกเกอร์
เออแหมข้างล่างไม่มีคนดูแฟนตู้ไม่มาไง
แต่ตู้ เขาเป็นแฟนกันเหรอ
เออ
เป็นแฟนกันนานนะ
อันนี้แม่ทำให้กินใช่ไหมเนี่ยมันจะไปเที่ยวก็ทำไปกล่องหนึ่งนะกินอยู่ในรถอ่ะ รู้ว่าแถวนั้นมันแพงไง
โอ้แม่งมีเวลากินมากเลยเฮ้ยมายังไงโอ้ยยังไงหนู
โอ้ก็โทรก็ชวนผมผมรอตั้งนานอ่ะอยู่ที่บ้านอ่ะเมื่อไหร่เขาจะโทรว่าสรุปไปจริงไหมผมก็โทรโทรโทร
นี่อ่ะห้าทุ่ม
เออ สุดท้ายผมต้องไปนั่งรอหน้าบ้าน
นี่
อะไรพี่วันนั้นขอโทษเถอะแม่งจะไปแบบทำไมรู้ว่า
เขา
ไปจากไอ้ต่อเนี่ย จะไปได้กี่โมงโอ้โหเลิกนี่ก็กี่โมงแล้วโอ้โห
ผมอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วไงผมไปนั่งบ้านเขาเสร็จผมก็ไปสั่งเบียร์รอขวดนึงอ่ะ
ใช่ครับเตะคืนกลับมาให้ครับทางด้าน
เอาหัวก่อน
โนลิมิตครับอาผู้การ
เอาหัว
เออ
กลับมาตั้งกันใหม่ครับโอ๊ต โอ้โหแต่ลอดขาไปสวยครับโอ๊ตผ่าแล้วเอ้าสามคนแหวกมาได้จังหวะสุดท้าย แทง เอโอ้ให้มาเพื่อนจับไม่ดีแล้วอันแล้วเสียบอลกลับมาโนลิมิตจะสวนเสืออาแล้วควบมาแล้วให้ทางขวา พ้นโอ้โหดูครับแม่แกวิ่งมาทำท่าจะหน้าทิ่มแล้วเตะลูกนี้ โอ้ออกไปเองครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับเวลาเนี่ยน่าจะใกล้หมดเต็มแก่แล้วครับตอนนี้เอาเก็บได้ด้วยครับแบงค์ ยิงแล้วโอ้โห ลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหโนลิมิตก็เป็นอีกเกมหนึ่งครับที่เรียกว่า แพ้อีกแล้วครับโนลิมิตน่าเป็นฟุตบอล entertain ของแท้เลยครับ ไม่ค่อยจะเน้นผลเสมอเท่าไหร่ครับก็ไม่แพ้ก็ชนะไปเลยครับมีสองกรณีครับ อ่า ก็เรียกว่าเจอผู้การวันนี้เป็นผู้การครับทำได้ดีกว่าครับแล้วก็เบียดเอาชนะไปได้